ปุตตกาโมละเพกุตังพนกาโมละเพทนังอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนภเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจัตุสัจจาสัพพังละสังเยปิวิงสุนาลาสภาตันหังกะลาทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิพิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลาสีเสปฏิพิโตไมหังพุทโธธัมโมภวิโรจเนสังโฆปฏิพิโตไมหังอุเรสัทธุนากโลอัทเยเมอนุรุโทสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยติทาคสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเกเกสันเตดิริภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิทุนากะโลอุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาติติลกามามะเสสาเสติมหาเถราชิจาวันโตชิโนละสาชะลันตาศิลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิภักขิเนเมตสุตกังภชะคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมละปาริตัญจะอาตานาติยัสสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากาละสันทิตาชินานาวรสังยุตาสตะปากาละลากตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชชัตตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอานันตชินเตชะสาวัสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปะเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตะลายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจะลามิชินะปัญชเลติ